ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ TwoToneTalk ดำเนินรายการโดย พลอยศรีสุโร และตปากร พุทธเกต ควบคุมการผลิตโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกุลกนิษฐ์ทองเงา สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีค่ะ ดิฉันพลอยศรีสุโรค่ะ
สวัสดีครับตบกรพุทธเกตครับ
ค่ะ พบกับเราสองคนนะคะ ในรายการ TwoToneTalk ทาง FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต
ควบคุมและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เมื่อกี้เป็นมแห่ด้วย
นะคะ ทำไมนะ
<laughs> ไม่ลงมแห่
ไม่รู้ไปเฮ้
มแห่วิทยาลัยไง
อ๋อแหมวิทยาลัย
สำเนียงฝรั่งมแห่
บางทีก็พูดคำรวมๆไปนะไม่เป็นไรนะเราก็แบบเขาเรียกอะไรใช้ชีวิตแบบเร่งรีบ นะอ่ะ
ไม่ค่อยอยากลงเท่าไหร่เพราะแค่คอไม่ค่อยดี
แล้วก็น้ำเนิมก็ไม่รู้จักพกมาเนี่ยคุณตาเป็นอะไรเวลามารายการก็จะแบบดิฉันต้องมีน้ำมาแบบเหมือนคนแก่
ผมกินน้ำน้อยมากเลยรู้สึกตัวว่ากินน้ำน้อยแล้วยิ่งไปพอที่ทำงานอยู่ชั้น5
อ่ะ
มันไม่มีตู้กดน้ำ
อ๋อใช่ใช่เราเคยคุยกัน
ชีวิตรันทด อันนี้ไม่ได้มีอะไรแค่บอกเฉยๆว่าที่ทำงานชั้น5ไม่มีที่กดน้ำ
ดิฉันก็ต้องแก้ปัญหาด้วยการไปเอา
ทำตัวเป็นอูฐเงี้ยเหรอ
เว้ย
ไปอมขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆกลืน
อมไว้แล้วก็มาบ้วน ก็ต้องหา ภาชนะอะไรไปรองน้ำเก็บขึ้นมารับประทานข้างบน
ครับ
นะแล้วก็ไม่นับว่าไอ้ที่ส่วนตัวที่เอามาเองจากที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อย่างที่คุณตาว่านะพอดีชั้น5เราอยู่กันแค่สาขาเดียว
เศร้าจังฟังดูเศร้าแต่เด็กก็มาย้ายมาเยอะนะ
อะ
ต่อไปนี่โอ้โหจะมีคนนู้นคนนี้มาเพียบเลยเพราะงั้นถ้าเกิดมีน้ำจะดีมากเลยเนาะ ชั้น5เนาะ
เขาก็จะบอกว่าให้คุณตาลงไปกดที่ชั้น1
มันก็ได้แหละครับมันก็ได้
ค่าลิฟต์ จริงๆก็ค่าระหว่างค่าลิฟต์กับ
จริงๆผมกลับไปกดที่บ้านก็ได้
ก็จริง
ขับรถกลับไปกินที่บ้านก็ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ใช่ใช่ถูกแล้วก็กลับมาทำงาน
ใช่มันเรื่องเล็กน้อยผมโอ้ทำได้อยู่แล้วผมถวายชีวิตขนาดนี้
เหมือนกัน อ้าว
บ้าบอ
ต้องการอะไร
ไม่มีอะไรแค่บอกเฉยๆ
วันนี้ เปิดมาด้วยจั่วหัวด้วยเรื่องน้ำพอดีนะวันนี้จะมาชวน
เรื่องน้ำ น้ำมันสำคัญ
นี่ไม่ได้เตรียมกันใช่ไหม
ไม่ได้เตรียม
อยู่ๆก็ทำไมเราพูด
แต่เรื่องน้ำมันสำคัญ
จริงเพราะว่า รับประทานน้ำน้อยก็เป็นอันตรายกับร่างกาย
มีดีอย่างหนึ่งที่น้ำจะรั่วน้ำแอร์
ที่
แต่กินไม่ได้ไง
นี่จะไปบอกเขาทำไมหมดเลยคุณผู้ฟังเขารู้หมดเลยว่าที่
เอาเหรอ อ๋อ ไม่มันเรื่องปกติเรื่องปกติคุณ
ชีวิตพวกเราเป็นยังไง
ไม่จะบอกว่าที่ช่วงหน้าร้อนแล้วไงคุณผู้ฟังอยู่ที่บ้านช่วงนี้ก็อาจจะต้องเช็คแอร์นิดนึง
อ่า
มันล้างหรือยังทำความสะอาดหรือยังเนาะเพราะมันเป็นเรื่องแบบ
ใช่ คิดว่าน่าจะเปิดกันแบบ
สุขภาพ
ไม่
ไม่ได้ใช้กันแน่ๆ
ได้ปิด
ไม่ได้ปิดกันแน่ๆเพราะว่าแต่ว่าตอนนี้ยังดีที่ว่ามันมีเขาเรียกอะไรมรสุมเหรอที่เข้ามา
ใช่ เย็นมานิดนึง
มันทำให้เย็นขึ้นนิดหน่อยคือปีนี้อาจจะเป็นเขาเรียกอะไรค่อนข้างจะเป็นมิตรกับเราประมาณนึงตรงนี้ว่ามันมีช่วงพักเบรกร้อน เป็นพักๆแต่ว่าแค่ช่วงที่ก่อนหน้าเนี้ยพอดีว่าเราตอนนี้เราออกอากาศวันที่20แถวๆ23เนาะอาจจะอากาศเย็นคิดว่า
ที่ยาวนาน
ถ้าตาม
ยังอะไรมรสุมยังไม่ไปเหรอยังไม่หมดเหรอ
คิดว่าถ้าตามข้อมูลของกรมอุตุแต่นั่นแหละก่อนหน้าเนี้มันทดสอบเราที่จริงแล้วว่ามันแตะหน้าร้อนตั้งแต่วันที่1อ่ะ
อืม แต่กลัวมากว่าหลังจากมรสุมแล้วเนี่ยมันจะเป็นมรสุมจริงๆมรสุมร้อนมรสุมแบบไฟสุมทรวง
เออ คือเดินผ่านแดดก็จะตายแล้วอ่ะจริง
เออเหมือนออกไปอยู่แบบออกไปอยู่ในตู้อบลมร้อน
ๆเออเพราะงั้นน้ำมันถึงสำคัญครับ
ขอบคุณมาก
ซึ่งเป็นเรื่องที่คุณพลอยจะพูดวันนี้
อ่ะวันนี้จะมาพวนชวนพวน
จะพวนจะพวนจะพวนชูด
จะมาพวน จะมาพวนชุดคุย
จะชวนคุณฟังพวนชูด
ชวนพูดคุยเรื่องวันอนุรักษ์น้ำโลก
เออ ครับผม
นะบางคนก็พูดสั้นๆว่าเป็นวันน้ำโลกนะภาษาอังกฤษเขาก็มีนะ
อ่า
World Water Day
นี่
นะเป็นวันตรงกับวันที่ 22 มีนาคมของทุกปีจริงๆถ้าเราลองเสิร์ชเข้าไปมันก็จะมีวันน่ารักน่ารักเยอะแยะเต็มไปหมดเลยที่แบบ
ครับ ใช่
<laughs> เขาก็พย
วันไก่วันกาวันหมาวันหมูอะไรก็ไม่รู้อะ
เขาก็จะพยายามยกขึ้นมาเนาะ
ครับผม
พอดีได้มีโอกาสไปฟังคลิปเบื้องหลังการทำงานการสัมภาษณ์กรมทรัพยากรน้ำนะถ้าคิดว่าจำไม่ผิดแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ดิฉันก็เลยเอ๊ะ
อืม
คือ อาจจะแบบว่าไม่ค่อยคุ้นเคยกับวันอนุรักษ์น้ำโลกสักเท่าไหร่
ครับ
นะแล้วก็เขาตั้งขึ้นมาเป็นวันที่ 22 เนี่ยก็เกิดขึ้นจากการที่เมื่อปีเขาบอกว่าเป็น มีจุดเริ่มต้นมาจากการประชุมเรื่องสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาแห่งสหประชาชาติที่เมืองริโอเดจาเนโรในประเทศบราซิลเมื่อวันที่
ครับ
22 มีนาปี 92 นะแล้วก็ใน
อืม โอ้ตั้งแต่ปี92เลยเหรอ
เนื้อหา ใช่ในเนื้อหาในการประชุมครั้งนั้นเนี่ยเน้นไปที่เรื่องของการตระหนักถึงการใช้ทรัพยากรน้ำของมนุษย์นะแล้วก็ตระหนักถึงปัญหาการขาดแคลนน้ำนะคะที่ทวีความรุนแรงขึ้นนะคะแล้วก็ ผลที่มันอาจจะส่งก็คือว่าอาจจะทำให้เกิดปัญหาการแย่งชิงน้ำขึ้นได้ในอนาคตอีกหน่อยอาจจะต้องมีแบบ มีเขาเรียกอะไรมีการตบตี <laughs> เพื่อที่จะแย่งชิงน้ำกันคุณตาเคยดูหนังเรื่องไอ้อะไรนะ Underworld Water World แล้ว
Water World
ว่าใช่ไหม
อ่า
ที่แบบ
น้ำท่วมโลก
คนต้องอยู่กับน้ำตลอดเวลา
ใช่ใช่
อันนั้นก็เป็นอีกมุมหนึ่ง
อันนั้นคือน้ำแข็งขั้วโลกละลายแล้วก็น้ำท่วมโลกแล้วก็อยู่บนลงบนเรือกัน
อยู่คือต้องอาศัยไม่มีพื้นที่แห้ไม่มีพื้นดิน
ไม่มีเกาะไม่มีเกาะไม่มีพื้นดิน
ก็ต้องอาศัยอยู่กับน้ำเนาะจริงๆก็เราก็ไม่รู้ว่าอีกหน่อยอนาคตเราจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนอย่างที่เรารู้เนาะธารน้ำแข็ง
ครับ อืม
ก็จะค่อยๆละลายเพราะว่าสภาวะ โลก ที่มันร้อนขึ้น
ครับ
ที่เป็นสภาวะตอนนี้เป็นอะไรนะไม่ใช่โลกร้อนแล้วไม่ใช่
โลกเดือด
โลกเดือด
อืม
นะ หิมะ ไอ้อะไรนะเกลเซียก็จะค่อยๆละลายน้ำก็จะค่อยๆไหลลงมา
อืม
ทีนี้ไอ้การที่มันไหลลงมามันก็อาจจะมีทั้งทำให้เราเกิดอาการแบบว่าน้ำท่วมฉับพลัน
อืม
จะแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้
ปริมาณน้ำในแม่น้ำในมหาสมุทรก็จะสูงขึ้น
เหล่านี้ยังไงใช่
เออ
นะซึ่งจริงๆแล้วแน่นอนเราก็รู้อยู่แล้วว่าน้ำเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญในชีวิต
ครับ
โดยเฉพาะชีวิตมนุษย์เนาะก็บอกว่า น้ำเป็นของเหลวนะเอาเดี๋ยวก่อนลืมบอกไปว่าอันนี้เอามาจาก เว็บไซต์ของกรุงเทพธุรกิจ
ครับ
นะแต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นข้อมูลของปี 2024
อืม
นะคะ เขาก็บอกว่าน้ำเนี่ยนะเป็น มีความสำคัญน้ำเป็นของเหลวนะที่ประกอบไปด้วยธาตุไฮโดรเจนแล้วก็ออกซิเจนนะพอ เราดื่มน้ำเข้าไป เข้าไปในร่างกายก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยมีปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นเลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นผิวพรร
อืมพี่วัน
ณ ชุ่มชื้นเปล่งปลั่ง
ทั้งวันเหรอเนี่ย
นะระบบต่างๆในร่างกายก็ทำงานได้ดีเป็นการรักษาสภาวะสมดุลนะหรือที่ภาษา อังกฤษเรียกว่า homeostasis อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของคนที่อาจจะเคยเรียนเรื่องของชีววิทยา
ครับ
นะที่ว่าร่างกายจะต้องแบบมีการทำงานที่สมดุลถ้าเราไม่สมดุลก็คือเราจะป่วย
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นกลับมาที่เรื่องคุณตาเนาะต้องดื่มน้ำให้เพียงพอ
ใช่
นะดื่มไหม
ก็ดื่ม
นะก็ดื่มอยู่บ้างนะพยายาม
ก็ดื่มดื่มไอ้ดื่มมาดื่มปกติคือถ้าอยู่บ้านก็กินปกติแต่หมายถึงว่า
อืม อืม
พอมาทำงานอะไรเงี้ยมันพอแล้วยิ่งแบบ คนก็ขี้เกียจละอะขี้เกียจเดินไปตักอะไรเงี้ยพอมันไม่อยู่ใกล้มือใกล้
อ่ะ ก็ต้องเอาไว้ให้มันอยู่แบบอยู่ในมุมที่เราแบบหยิบจับได้
จริงผมก็พยายามจะพกกระป๋องน้ำติดตัวไว้นะอืม
เหมือน ดิฉันน่ะต้องพก จะดื่มหรือไม่ดื่มก็ไม่รู้แต่ต้องมีไว้ก่อนเหมือนอุ่นใจ
ครับ
เหมือนถ้าไม่มีก็ออกจากบ้านไม่ได้
แต่นี้อันนี้พูดแบบไม่ได้อวยกันเองแต่หมายถึงว่าผม ก็พยายามทำเรื่องเนี้ยเพราะเห็นคุณพลอย
มีดิฉันไม่ได้ดาวเสียงสูงทำไม
ไม่คือพกกระติกน้ำเนี่ยผมแค่รู้สึกว่า
พกมาเยอะแยะไม่รู้
เออผมก็เลยรู้สึกว่าเออการมีกระติกน้ำกับตัวเองเนี่ยมันก็บอกช่วงเวลาที่เราควรจะดื่ม
ใช่คือแบบบางทีเราไม่รู้ว่าเราจะไปติดอยู่ตรงไหนอะไรยังไงถ้าเรามีน้ำไว้ในรถหรือว่ามีไว้ใกล้มืออยู่ในกระเป๋าอะไรเนี้ยมันจะอุ่นใจสำหรับดิฉันนะ
ซึ่งผมก็รู้สึกว่าการพกกระป๋องน้ำมันมีประโยชน์ ตอนรถติด
เอาไว้ทำได้หลายอย่าง
ปวดฉี่
<laughs> ของผู้หญิงทำไม่ได้อะของดิฉันก็ได้แต่จิบน้ำไปนะบางที
อืม
นะก็นอกจากที่ร่างกายเราจะมีความสมดุลและแน่นอนตัวน้ำเนี่ยก็ยังเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยขับสารพิษออกจากร่างกาย
ครับ
นะแล้วก็ทำให้เราปัสสาวะได้ง่ายคืออันนี้เมาส์นิดนึงเนาะ <laughs> พอดีได้มีโอกาสนั่งทำงานกับเพื่อนร่วมงานอีกคนนึงนะดิฉันก็แบบอาจจะดื่มน้ำเยอะหรืออะไรเงี้ยปัสสาวะแบบภายในช่วงเราระยะเวลาที่ทำงานกับเขาคือปัสสาวะบ่อยมาก
อืม ช่วงเดียวกัน อ่าลุกเข้าลุกออก
แล้วจะก็บอกว่าเนี่ยถ้าเป็นพนักงานเนี่ยเขาจะไม่จ้างเลยนะเพราะแบบไป
ขยันเข้าห้องน้ำเนี่ยเหรอ
ปัสสาวะบ่อยเหลือเกินในขณะที่เขานั่งแบบทำงานอยู่หน้าจอโฟกัสกับงาน
นิ่ง มาก
แต่แบบดิฉันปวดปัสสาวะไง
ๆอ่า
แล้วก็พยายามจะถามเขาว่าอาจารย์เอาน้ำอะไรดื่มไหมเพราะเขามาด้วยตัวแบบขึ้นมาทำงานกับดิฉันด้วยแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่มี
อืม ไม่ได้พกน้ำไม่ได้อะไรมา
ในขณะที่ฉันก็ทำไปดื่มไปไปปัสสาวะเขาก็บอกเขาไม่ดื่มก็บอกอ้าวทำไมไม่ดื่มก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปปัสสาวะบ่อยบอกอ้าวแต่ว่า
อ่า อ่าเขากลัวที่จะต้องไปเสียเวลากับการปัสสาวะเงี้ยเหรอ
แหมแต่มันก็นิดนึงไหม บางทีเราก็แบบคุยกันอย่างนี้เราก็คอแห้งอ่ะแล้วก็จิบน้ำเพื่อให้เรารู้สึกแบบ
อืม อ่า
ชุ่ม
สดชื่นขึ้น
สดชื่นนะแต่อัน
แต่มันก็จะแลกกันมากับการเข้าห้องน้ำบ่อย
นี้ก็อย่าไป
แต่มันก็เป็นเรื่องปกติป่ะ
ตัดสินเขาเรียกอะไรอย่าไป บริษัทอย่าไปไล่คนออกเพียงเพราะว่าปัสสาวะบ่อยไหม
เอาแต่มันมี อันเนี้ย อันนี้เข้าใจได้
เออ
โทษทีเลยไม่ได้
มา
มันมีบางที่ที่ผมเคยได้ยินมาที่เขาบอกว่าเขาตั้งเงื่อนไขของการเข้าห้องน้ำเป็นครั้งเลย
อืม อืม
หลายครั้ง
อืม
คืออาจจะเป็นระดับเขาเรียกอะไรพนักงานระดับปฏิบัติการ
อ่า
คือเพื่อไม่ให้ไปเสียเวลากับการที่เหมือนกับไปอู้งานอยู่ในห้องน้ำ
อ่า
เพราะฉะนั้นเขาจะมีการนับจำนวนครั้งในการเข้าห้องน้ำ
อ๋อมีตารางเข้าห้องน้ำ เออ
มีเวลาในการเข้าห้องน้ำ
เออ อืม
ซึ่งจริงไอ้จำนวนครั้งผมอาจพอเข้าใจได้นะแต่เวลาผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่
อืม เออ
คือบางทีคนเรามันไส้สั้นไส้ยาวเนี่ยมันไม่เท่ากันนะ
บางที ใช่ อย่างดิฉันเนี่ยมีปัญหามากถ้าดื่มกาแฟนี่รู้ตัวแน่นอน
อืม
ดื่มปุ๊บไม่ทันไรจะต้องปัสสาวะ แล้วเพราะฉะนั้นจะต้องรู้ตัวเองว่าถ้าสมมติจะต้องขับรถออกไปไหนแล้วก่อนหน้านั้นจะต้องดื่มกาแฟก็จะต้องเขาเรียกอะไร รักษาหาจังหวะให้ดีอ่ะต้องรู้จังหวะร่างกายตัวเอง
อืม ครับ
ถ้ารู้ว่าจะต้องไปรถติดนานๆก็จะเลี่ยงด้วยการไม่ดื่มกาแฟก่อนที่จะต้องขับออกไปในที่ที่รถติดนะวันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการดื่มกาแฟเนาะไม่เกี่ยวกับปัสสาวะด้วยเกี่ยวกับน้ำ
อืม ยังไม่เกี่ยวเลย อ่า
อ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวพักสักครู่
หมดเวลาแล้วเราพักสักครู่ค่ะ
ไปหาน้ำก่อน
สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรม RMUTT Moving Towards Innovative University
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการ TwoToneTalk นะคะ
ครับ
วันนี้เป็นวัน สาระหรือเปล่านะเราจะมาชวนพูดคุยเรื่องของสิ่งแวดล้อม
เออ
นะโดยเฉพาะเน้นที่เรื่องของทรัพยากรน้ำนะเพราะว่าวันที่ 22 มีนาคมของทุกปีเนี่ยเป็นวันอนุรักษ์น้ำโลก
เออ
นะไม่รู้โลกไหน
คือถ้าพูดเรื่องวันน้ำเนี่ยบ้านเราก็มีวันน้ำอยู่นะ คือวันลอยกระทงไงเออลอยกระทงสงกรานต์
สงกรานต์ ก็เกี่ยวข้องกับน้ำ
สงกรานต์นี่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องร้อนร้อนเลยเอาน้ำมารัดมารัด
มาละ <laughs> เนี่ยไม่ใช่ดิฉันคนเดียวนะคะ
เอาน้ำมาราดกัน
คิดอะไรอยู่ในใจ
เอาน้ำมาสาดกับน้ำมาราด
เอามาราด
เออมันผสมเลยเป็นราด เอาน้ำมาราดกัน แล้วก็หรืออีกวันหนึ่งก็คือวันลอยกระทงใช่ไหมแต่ลอยกระทงเนี่ยบ้านเราเราบอกว่าขอเข้ามาแม่คงคา
ขอขมาแม่คงคา
ขอเข้ามาด้วยกันเอาขยะไปเพิ่มนั่นแหละก็แล้วแต่ลองดู
แหมก็ก่อนหน้านั้นคอนเซปต์เขาไม่ได้คือการไม่ได้พูดถึงเรื่องของขยะไงคือการ
<laughs> มันเป็นเทรนด์ไง ใช่
เข้าไปขอขมากับพระแม่คงคา
เมื่อก่อนเขาคงทำมันเป็นรูปแบบตัวแทน หมายถึงว่าแบบเป็นตัวแทนแล้วก็
ตัวแทนหมู่บ้าน ไป
มี ท่านผู้นี้เป็นผู้จัดการให้อะไรเงี้ยแต่ตอนหลังคือพอไม่ใช่ตัวแทนมันเป็นทุกคนทำอ่ะมันก็เลยแบบสนุกสนานแหละแม่คงคาบอกเอาอีกแล้ว
ก็ดิฉันแค่รู้สึกว่าเวลาเปลี่ยนอะอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนแค่นั้นเองนะวัฒนธรรมที่เขาเคยอาจจะแบบ
ใช่ใช่
เฟื่องฟูใช้ได้ในอดีตน่ะนะตอนนี้อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นทางที่ดีก็คือต้องปรับ
อ่า ใช่
แค่นั้นเองนะ
คืออะไรที่มันมากไปก็ลดก็แค่นี้ ถ้ามันน้อยก็โอเคถ้ามันยังทำได้ก็ทำ
ใช่
เนาะ
นะอ่ะวันนี้ก็นอกเหนือจากเรื่องของน้ำนะในบทความเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของปัญหาของทรัพยากรน้ำ
ครับ
ปัญหาสำคัญมีอยู่3ข้อข้อแรกก็คือปัญหามีน้ำน้อยเกินไป นะเป็นเหมือนที่เรา รู้กันนะเรื่องของความแล้งนะเกิดการขาดแคลนน้ำนะซึ่งก็อาจจะเป็นผลมาจากการตัดไม้ทำลายป่าที่เราก็เรียนกันมาตั้งแต่ลืมตาอ้าปากเลยทีเดียวนะปริมาณน้ำฝน ลดน้อยลงเกิดความแห้งแล้งนะเสียหายต่อการปลูกพืชหรือว่าไม่สามารถที่จะทำการเลี้ยงสัตว์อะไรได้เนาะอันนี้คือปัญหาน้ำน้อยอีกปัญหาหนึ่งก็คือปัญหาน้ำมาก
อืม อ่า
น้ำมากนี่คือก็ เป็นผลมาจากการตัดไม้ทำลายป่าเหมือนกันนะแต่ตอนนี้ตัดไม้ทำลายป่านี่คือโดน
ใช่
<laughs> ทั้งขึ้นทั้งร่อง
อืม
นะแล้วก็อาจจะเกิดการน้ำไหลน้ำท่วมไหลบ่าในฤดูฝนสร้างความเสียหายนะแล้วก็ถ้าเป็นปัจจุบันเราก็อาจจะพูดถึงเรื่องของอย่างที่เราคุยไปเนาะธารน้ำแข็งเกิด เขาเรียกอะไรละลายแล้วก็อาจจะแบบไหลมาฉับพลันนะ
ละลาย อืม ครับ
สร้างความเสียหายให้กับประชาชนเราได้
คุณพลอยทันผมว่าคุณพลอยทันแต่คือจำได้ไหมว่าเมื่อก่อนมันเคยมีโฆษณาที่เป็นแอนิเมชันบ้านเราอะที่ตัดต้นไม้อะ ต๊อกต๊อกต๊อกตัดต้นไม้ต๊อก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 แล้วไปขายอะ
เหรอจำไม่ได้
ขายเสร็จต้น ภูเขากลายเป็นภูเขาหัวโล้นอะ
นึกไม่ออก
พอฝนมันตกปุ๊บน้ำมันท่วมภูเขาอะ
อา
คนที่ขายคือคนที่เอาเงินไปขาย
เออ
มีบ้านมีรถมีอะไรเงี้ยสุดท้ายน้ำท่วมหายไปหมด
อ๋อนึกว่า
ตอนจบเรื่องคือไอ้หมอเนี่ยกลับมาปลูกต้นไม้ใหม่ปึ้ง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 
อ๋อ
แล้วก็รอคงรอตัดใหม่แหละ ดูทรงแล้ว
นึกว่าคนที่ได้เงินไปจากการตัดต้นไม้ก็เอาไป ย้ายไปอยู่ที่อื่น
ก็
หรือว่าไปป
ถ้าฉลาดคงทำแบบนั้นแหละมั้ง
ลูกบ้านที่อยู่บนเหนือน้ำเหนือภูเขา
เออถ้าฉลาดหรือมีอำนาจคงทำแบบนั้นนะแต่นี่อาจจะเป็นชาวบ้านแบบ
เออ อาๆๆๆอา
ภาษีภาษาแต่บังเอิญว่าขายได้อะไรเงี้ยเลยทำก็สุดท้ายก็แพ้ภัยตัวเองอะไรเงี้ยคือโฆษณานั้นเขาพยายามจะบอกว่าการทำลายธรรมชาติเพื่อแลกกับเงินทองบางทีมันส่งผลระยะยาว
อืม อืม อา
อืม กับทุกคนเหมือนกันเถอะ
กับ ไม่ใช่เฉพาะกับตัวเองเนาะกับคนอื่น
สัตว์ ใช่จากสัตว์ที่แบบเคยอยู่ในป่าก็ไม่มีที่ให้อยู่อะไรเงี้ยเนาะหรือคนที่หากินกับป่าสุดท้ายก็ไม่เหลืออะไร
อา อา อา
นะ
ก็ฝากไว้
อันนี้คือมันเป็นแอนิเมชันเมื่อ
เออนึกไม่ออกเลยอะ
30-40 ปีที่แล้วเลยนะเก่ามากผมจำได้ว่าจำความได้ผมก็เห็นแล้วอ่ะ
โอ้โฮ เหรอ
เออ
นึกยังนึกไม่ออก
ไม่เป็นไร
<laughs> เดี๋ยวต้องไปหาดูอะ
คุณผู้ฟังถ้าใครเคยได้ยินก็คอมเมนต์ไว้ ทางไหนไม่รู้
<laughs> ปัญหาน้ำน้อยปัญหาน้ำมากนะก็อีกอันหนึ่งคือปัญหาน้ำเสีย
<coughs> ครับ
ก็คือมีน้ำใช้นี่แหละแต่ว่ามันเป็นเกิดจากการแบบว่า น้ำเสียที่เสียจากอะไรบ้างก็อย่างเช่น เสียจากสิ่งปฏิกูลขยะมูลฝอยนะคะแล้วก็เอาน้ำเสียเนี่ยทิ้งลงไปสู่แม่น้ำลำคลองนะหรือว่าน้ำเสียที่เกิดจากการทำโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะคะน้ำฝนพัดพาเอาสารพิษที่ตกค้างจากแหล่งเกษตรกรรมลงสู่แม่น้ำลำคลองอันนี้ก็เหมือนกันนะบางทีเกษตรกรหรือการทำเกษตรกรรมเนี่ยอาจจะมีการใช้พวก สารเคมียาฆ่าหญ้ายาฆ่าพิษต่างๆแล้วก็ น้ำเนี่ยก็พัดเอาสารพิษต่างๆเหล่านี้นะลงสู่แหล่งน้ำที่เป็นแหล่งน้ำชุมชน แม่น้ำลำคลองต่อไปนะเขาบอกว่าน้ำเสียเนี่ยที่เกิดขึ้นจะส่งผลเสียหายทั้งต่อสุขภาพอนามัยแล้วก็เป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำแล้วก็แน่นอนเป็นอันตรายต่อเรามนุษย์นะส่งกลิ่นเหม็นรบกวนบ้างนะ ก็ทำให้ไม่สามารถนำแหล่งน้ำนั้นมาใช้ประโยชน์ได้ทั้งในเรื่องของการอุปโภคบริโภคเกษตรกรรมแล้วก็อุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นนะปัญหาหลักๆก็จะมีอยู่3อันนะคะทีนี้ลองเสิร์ชหาดูว่าแล้วเราเนี่ยในฐานะที่เป็นมนุษย์ตัวเล็กๆนะเราจะมีวิธี ช่วยการอนุรักษ์น้ำนะใช้น้ำที่เรามีอยู่อย่างมีคุณค่าได้ยังไงอันนี้ก็อาจจะมีคนพูด กันเยอะแล้วนะก็มารีวิวกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะอันนี้เป็นบทความนะคะจาก เว็บไซต์ของ apthai.com AP นี่ก็เป็นบริษัททำอสังหาริมทรัพย์เนาะเขาก็มาพูดถึงประเด็นเรื่องของการลดการใช้น้ำได้ง่ายๆนะด้วยก้าวนิสัยเล็กๆนะประหยัดน้ำช่วยโลกอันนี้น่าจะเป็นมุมของการที่ช่วยอนุรักษ์น้ำ
ครับ
ภายในบ้านของเรานะอ่านบางอันแล้วดิฉันก็เอ๊ะ ดิฉันเคยได้ลองทำบ้างหรือยังนะอย่างเช่นลองตรวจสอบจุดรั่วไหลของน้ำในบ้านอย่างสม่ำเสมอ นะคุณตาเคยได้ลองทดสอบอะไรไหมหรือว่าต้องรอให้มันรั่วก่อน
หมายถึงก๊อกน้ำเนี่ยเหรอ
ก๊อกน้ำอะไรอย่างนี้
ไม่เคยเช็คเลยอะไม่รู้เช็คไง
เดี๋ยว
นึกออกไหมมันไม่รู้ก็จนกระทั่งมันไหลอ่ะ
ก็จริงนะ จนกระทั่งมันมีปัญหาเหมือนอย่างบ้านดิฉันอ่ะมีคือเนื่องจาก ไม่รู้จะ พูดแบบนี้ได้ไหมก็คือเหมือนเป็นคนที่ติดตามดูแลของในบ้านอ่ะอยู่
อืม
คนเดียวทั้งบ้านแล้วก็จะเป็นมนุษย์ที่ชอบแบบเอ๊ะพอได้ยินเสียงอะไรที่มันผิดปกติหรือพอแบบเห็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอันเนี้ย มันไม่ปกติจะรู้สึกอยู่คนเดียวทั้งที่คนในบ้านคนอื่นเนี่ยเขาไม่รู้สึกกับเราด้วยเลย
อืม
ก็เลยแบบเอ๊ะเป็นมนุษย์แบบยังไงไม่รู้นะคือแค่น้ำหยดติ๋งๆที่บ้านเนี่ยคนอื่นเขาไม่รู้สึกกันหรอแต่มีแต่เราเนี่ยที่รู้สึกจนกระทั่งเราก็ต้องแบบไปหาดูว่าทำไมกดชักโครกแล้วน้ำมันถึงเป็นอย่างนี้นะคือคนในบ้านนะไม่มีใครสังเกตนะจนกระทั่งเอาไปดูออกปรากฏว่าลูกลอยลูกชักลูกลอกอะไรเงี้ยมันมีปัญหาเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะต้องช่วยกันตรวจสอบว่าน้ำเนี่ยเขาเรียกอะไรอาจจะต้องสังเกตอะว่าน้ำในบ้านอุปกรณ์เครื่องใช้ที่มันเกี่ยวข้องกับน้ำเนี่ย มันทำงานปกติหรือมันทำงานผิดปกติ
อืม
พวกโดยเฉพาะพวกโถสุขภัณฑ์พวกมิเตอร์น้ำพวกปั๊มน้ำก๊อกน้ำต่างๆเหล่านี้นะคะลองดูพวกท่อพวกอะไรอย่างเงี้ยนะน้ำหยดลงพื้นเนี่ย นะ หยดอยู่นั่นแหละนะคนที่บ้านก็ไม่เห็นมีใครสังเกตนะจนดิฉันมาดูเอ้าทำไมน้ำหยดอาจจะว่าเป็นเพราะว่าเป็นคนทำความสะอาดบ้านเอง พอเราทำความสะอาดบ้านเองอ่ะมันก็จะเห็นว่าอะไรที่มันผิดปกติจากตรงเนี้ยเราเคยเช็ดแล้วมันแห้งอยู่ๆมันก็มีน้ำที่มากองอยู่เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็ลองฝึก ฝึกอาจจะฝึกตัวเองเนาะคุณผู้ฟังหรืออาจจะฝึกคนในบ้านให้ช่วยกันมีเขาเรียกอะไรช่วยกันสังเกตนะคะในบทความนี้เขาบอกว่าให้ซักผ้าอย่างชาญฉลาดนะ ปกติ คุณตะซักผ้าอาทิตย์ละกี่ครั้งคะ
โอ้ผมน่าจะเหมาแล้วก็ซักทีเดียว
เหมานี่คือไงเดือนละหน
ไม่ เยอะไป <coughs> สัปดาห์ละครั้งอะไรเงี้ยถ้าสำหรับผมนะหมายถึงว่า
เยอะไป แต่
<coughs> ผมมีชุด
คุณตาอยู่คนเดียวหมายถึง ใช้ชีวิตคนเดียว
ใช่ใช่ใช่ ไม่มีลูกมีเมียครับ
ไม่ได้บูลลี่อะไรนะหมายถึงว่า
แต่ที่บอกถ้ากลับไปบ้านเนี่ย ถ้า ตอนเนี้ยแม่ผมนิสัยเดียวกับพ่อคือซักทุกวันเหมือนกัน
เขาซักทุกวัน
แล้วนั่นแหละถ้าแม่ผมอยู่แล้วพ่อผมก็กลับไปด้วยเนี่ย แม่ผมมาซักตอนเช้าพ่อผมซักตอนเย็น
พ่อ คือแล้วเขาไม่รวมกันเหรอ
วันละ2 ครั้งเลยอ่ะ เขาสนุกกับการซักผ้า
ไม่ แล้วเขา
3-4 ชิ้นเขาก็ซัก
เอาอะไรมาซักนะ
ไม่รู้ก็อย่างที่บอกผมนั่งอยู่เฉยๆเขาบอกว่าถอดเสื้อผ้ามาเดี๋ยวซักผ้าให้แบบ ทำไมอ่ะ <laughs> คือทำไมอ่ะ
แต่มาดูนี่ก็มีดิฉันเองก็รู้สึกก็ชอบการซักผ้าเหมือนกันนะ มันรู้สึกผ่อนคลายในจังหวะที่ได้ตาก
เหรอ ตอนนี้มันกุ๊กกุ๊กกุ๊กเนี่ยเหรออ๋อตอนตาก
อาจจะว่า
ตอนสะบัดผ้าตากเนี่ยเหรอ ทำไมอ่ะทำไมถึง
ไม่รู้มันมีความรู้สึกว่า ได้สะบัดผ้าตากแล้วก็แบบมีความสุข
เป็นภาพจำไหมหมายถึงแบบ
ไม่ใช่
แม่บ้านที่
จากที่ใน
ดีซักผ้าตากสะบัดผ้ากลางแดดเงี้ยปึ้ง
ไม่จากที่ ในอดีตจากที่ในอดีตไม่เป็นนะสมัยเด็กๆหรือว่าเพราะแก่ตัว
อ่า
แล้วก็อาจจะไปโทษ ว่าผู้ปกครองที่บ้านไม่ได้นะอย่างคุณพ่อที่ฉันเนี่ยซักผ้าทุกวัน
เป็นเหมือนกัน
เกือบแล้ว
เนี่ยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะ
นั่นไง
ความสุขมันคืออะไรเหรอ
แต่อันนี้รอคือรอให้ผ้าเต็มตะกร้า
เออ
พอดีว่าช่วงนี้อยู่บ้านกันอยู่กันครบทุกคนไม่ได้แยกไปไหนเพราะฉะนั้นผ้าก็จะเต็มตะกร้าเร็วหน่อยก็จะมีความสุขกับการได้เอาไปซัก
อืม
อ่ะก็เวลาซักผ้าคุณผู้ฟังก็อาจจะเลือกนิดนึงเนาะไปให้มันเต็มถังดูสักหน่อยให้มันเต็มถังเนาะแล้วก็ค่อยซักไม่ใช่ว่าซักทีละนิดทีละนิดเราจะได้ช่วยกันประหยัดน้ำ
อืม
นะหรือว่าเวลาอาบน้ำก็ให้ปิดฝักบัวคุณตาปิดไหม เงียบ
หมายถึงว่าตอนที่
ตอนที่ถูสบู่
อ๋อบางทีก็ปิดบางทีก็ไม่พูดตรง
ก็แนะนำให้ลองปิดฝักบัวระหว่างที่อาบน้ำถูตัวเนาะ
ๆครับคือผมว่าเข้าใจนะเรื่องนี้ผม
ล้าง
เขาเรียกอะไร
พยายาม
เข้าใจตั้งมาตลอดว่าโอเคปิดฝักบัวมันทำให้ลดน้ำได้เท่าไหร่แต่ผมก็ใช้วิธีการว่าโอเคผมไม่ปิดแต่ผมเอาก้นแช่ไว้ คืออย่างน้อยมันเลี้ยงก้นผมอยู่
อันก็ได้
เออเผื่อรากมันงอกอะไรเงี้ยไม่รู้อะ
แล้วก็บอกว่า เป็นถั่วงอกนะ
แต่ผมไม่เปิดสุดอันนี้ดีกว่าผมไม่ได้เปิดฝักบัวสุด
แล้วเวลาแปรงฟัน
แปรงฟันผมอ๋อนี่อันนี้แยกอยู่แล้วถ้าแปรงฟันผมปิด
แล้วมีแก้วลองไหม
มีบ้างไม่มีบ้างไม่มีแก้วก็มือ
ไม่มีแก้วก็ต้อง
ใช้มือ ช้อนก๊อกอะไรเงี้ย
แล้วก็บ้วนลงไปที่เดิมแล้วก็
แล้วก็ป้วนแป๊ด แล้วก็ช็อกก๊อก
ช้อนใหม่
ไม่มันก็แล้วมันก็ สนุกสนานเกินไป
อันนี้ก็ลองนะแปรงฟันก็ลองใช้แก้วน้ำดิฉันว่าช่วยลดน้ำได้จริงๆนะ
ครับ
อ่ะหมดเวลาแล้วล่ะ
จ้ะ
ส่วนที่เหลือเนี่ยคิดว่าคุณผู้ฟังน่าจะพอรู้อยู่แต่ยังไงก็
อืม
พยายามช่วยกันเนาะดำเนิน
จริงๆเรื่องรักษาน้ำเรื่องเขาเรียกอะไรการใช้น้ำอย่างประหยัดมันถูกปลูกฝังจนแทบจะเข้าไปในดีเอ็นเอของเราแล้วแหละ มันเหลือแค่ว่าเราจะทำหรือเปล่าแค่นั้นเอง
เราจะทำหรือเปล่า ใช่นะพยายามกันหน่อยก็แล้วกันเพื่อที่ในอนาคตลูกหลานเราจะได้มีน้ำใช้กันต่อไป
ครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะฝึกเอาก้นปิดก๊อก
ลองดูเอา
เผื่อมันจะหยุด
ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีวันก็จะมาสวัสดี
วันน้ำโลก
วันอนุรักษ์น้ำโลกด้วยแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายแม่คงคา
รับฟังรายการย้อนหลังได้ทาง www.radio.rmutt.ac.th หรือติชมรายการได้ที่ facebook.com/rmuttradio หรือทาง LINE Official @rmuttradio.